สวัสดีครับ ล้อชุดนี้ก็เป็นของ น่าจะของ Yoko มั้งครับ พี่เขาส่งมาจากกรุงเทพ โดยรวมเนาะล้อมันสภาพดีครับ ค่อนข้างดีเหมือนแกเพิ่งซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่นานมั้งครับ ก็คือลอกสีในที่นี้ก็คือผมจะยิง ทรายไปเลยนะครับ เพราะว่าด้วยที่มันเป็นสี anodize เนาะมันไม่ได้พ่นยากอะ่ะ ถ้าเราไปใช้น้ำยาลอกสีมันก็ลอกไม่ออกอยู่ดีครับ นอกจากเป็นโซดาไฟ แต่ถ้าโซดาไฟมันก็จะทำให้ชิ้นงานมันค้ำครับ ก็ถ้าเป็นให้ดีก็ยิงทรายเพียวๆดีกว่า แป๊บเดียวครับ ถ้าเป็นล้อ anodize อะ หลังจากลอกสีเสร็จแล้วก็มาลง layer แรกก็คือเป็น Candy GT ครับ GT มันน่าจะย่อมาจากGreen Tea มั้ง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบหรือว่าดูด้วยสายตาเปล่า มันก็คงจะเป็น อารมณ์เหมือนเขียวมิ้นท์นะครับ เขียวมิ้นท์ candy ประมาณนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไงเนาะ พ่น layer แรกเสร็จอบที่2องศา10นาทีครับ ต่อมาก็มาลงเป็น clear candy ปกติ ตัวเนื้อล้อพวกโลหรือขอบเหล็กไม่ได้พ่นยากครับ เตรียมผิวง่ายๆพ่นง่าย ๆ เลย ระวังแค่เรื่องเดียวคืออย่าพ่นร้อน แล้วก็อย่าพ่นหนาครับ ถ้าพ่นร้อนพ่นหนาตรง track มันจะโดนกบครับ มันก็ทำให้งานไม่สวยแค่นั้นเอง โดยส่วนตัวล้ออ่ะมันพ่นง่ายครับ เฉดนี้ผมอบที่2องศา10นาทีนะครับ หน้าตาก็ชิ้นงานก็ประมาณนี้ โดนไฟก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งโดนแดดก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่ง ถ้า บางคนอ่ะก็ทักมาถามว่าพี่เวลาอบมาแล้วทำไมล้อหน้าเป็นสีหนึ่งล้อหลังเป็นอีกเฉดหนึ่ง ให้เช็คชิ้นงานครับ เช็คชิ้นงานที่เราห้อยชิ้นงานกับระยะห่างของเตาครับ พวกนี้มันมีผลหมดครับ เราห้อยใกล้ผนังก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันก็หลายปัจจัยครับ แนะนำให้ดีคือไฟในตู้อบอะทำให้มัน ทั่วทั่วตู้ดีที่สุดอะให้มัน smooth ที่สุดครับ อันนี้จะตัดปัญหาได้ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเขามาได้ครับที่เพจ 92 Powdercoat อยากทำอะไรเงี้ยก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่มหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลย งานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมากครับ